ร้านเจาะหูจิวลดาพัทยารับเจาะร่างกายค่ะ เจาะสะดือนะคะใครอยากเจาะมาหาป้านะจ๊ะที่ร้านใช้เข็มใหม่กับทุกคนค่ะ เจาะสะดือเจาะสวยๆนะจ๊ะวันจันทร์ถึงวันพฤหัสป้าอยู่ที่ตลาดนัดคลองถมเมืองจำลอง วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ป้าอยู่ที่ตลาดนัดเคหะเทพประสิทธิ์ใครเจาะไปแล้ว มีปัญหาเรื่องการดูแลไม่สามารถดูแลได้ มีปัญหาเรื่องการอักเสบให้ทักหาป้าเป็นการส่วนตัวเลยนะ นิดเดียวนะลูกนะแป๊บเดียวนะคะ คนเก่ง ทักหาป้านะคะ ป้าจะส่งวิธีดูแลรักษาแล้วก็คำแนะนำต่างๆให้นะสำหรับคนที่เจาะมาทุกคนนะคะ เราจะมีวิธีดูแลรักษาที่เฉียบขาดมากเลย รับรองว่าถ้าเชื่อฟังนะจะหายได้ไวนะคะ โอเคนิดเดียวลูกสาวคนเก่งคนเก่งเสร็จแล้ว เจ็บนิดนึงแต่ว่าแป๊บเดียว เจ็บไหมลูก
ไม่ค่ะแป๊บเดียว
ไม่ แป๊บเดียวโอเคเสียงดังๆหน่อย
แป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียว
เอ้ยน่ารักน่ารักนะ ใครดูอยู่นะคะ อยากเจาะอยากเจาะงานสวยๆนะคะ งานที่ร้านสวยแล้วก็จิวก็เยอะมากเลยนะคะ มาดูกันได้นะคะ งานสวยค่ะโอ้ยสวยค่ะเอ้ยขอบคุณมาก thank you เขาเจาะอยู่นี่